แน่นอนนี่คือตัวอย่างบทบรรยายวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 1,000 คำสำหรับช่อง Sa Car Review เป็นภาษาไทยโดยเน้นการรีวิวรถบ้าน BMW Motorhome ปี 2025 ครบทั้งรีวิวสเปคและฟีเจอร์ ช่อง Sa Car Review คือแหล่งรวมข้อมูลรีวิวรถยนต์รถบ้านและยานพาหนะทุกประเภทจากทั่วโลก ที่เราคัดสรรมาให้แฟนๆชาวไทยโดยเฉพาะทุกคันเราจะพาไปดูอย่างละเอียด ทั้งภายนอกภายในสมรรถนะฟีเจอร์ และจุดเด่นจุดด้อยแบบไม่กักวันนี้เราขอพาทุกคนไปพบกับ BMW Motorhome รุ่นปี 2025 รถบ้านสุดหรูที่รวมเอาความสปอร์ตของแบรนด์ BMW เข้ากับความสะดวกสบายแบบบ้านเคลื่อนที่ที่แท้จริง BMW Motorhome 2025 เป็นการผสมผสานระหว่างดีไซน์ทันสมัยและเทคโนโลยีขั้นสูง ตัวรถพัฒนาบนพื้นฐานของแชสซีจากรถ BMW X7 ซึ่งเป็น SUV ขนาดใหญ่มาพร้อมขุมพลังที่ทรงพลังเครื่องยนต์หลักเป็นแบบเบนซินเทอร์โบ V8 ความจุ 4.4 ลิตรให้กำลังสูงสุดประมาณ 523 แรงม้าพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดและระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ xDrive ทำให้มั่นใจได้ทั้งในทางเรียบและทางวิบาก นอกจากนี้ยังมีระบบกันสะเทือนแบบถุงลมที่ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลขณะขับขี่แม้ในเส้นทางที่ขรุขระ ตัวถังภายนอกของ BMW Motorhome 2025 ถูกออกแบบให้ดูหรูหราแต่ยังคงความโฉบเฉี่ยวในสไตล์ BMW ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ พร้อมไฟหน้าแบบ LED Matrix ดีไซน์ล้ำสมัยล้อแม็กขนาด 22 นิ้วเพิ่มความมั่นใจในการขับเคลื่อน เส้นสายตัวรถออกแบบให้ลู่ลมลดแรงต้านอากาศ เพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดพลังงาน ตัวรถมีความยาวกว่า 8 เมตร และมีความสูงประมาณ 3.2 เมตร เพื่อให้มีพื้นที่ใช้สอยภายในมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ภายใน BMW Motorhome 2025 เป็นจุดที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุด ด้วยการตกแต่งที่เน้นความหรูหรา ใช้วัสดุระดับพรีเมียมทั้งหนังแท้ ไม้จริงและวัสดุซอฟต์ทัชห้องโดยสารแบ่งเป็นหลายโซนอย่างลงตัว มีพื้นที่นั่งเล่นพร้อมโซฟาและโต๊ะกลางแบบพับเก็บได้ หน้าจอทีวีขนาด 50 นิ้วระบบเสียง Harman Kardon รอบทิศทางเหมาะสำหรับความบันเทิงทั้งครอบครัว ห้องครัวในรถมาพร้อมอุปกรณ์ครบครัน ทั้งเตาไฟฟ้าไมโครเวฟตู้เย็นขนาดใหญ่อ่างล้างจานและตู้เก็บของหลายช่องใช้งานได้เหมือนครัวในบ้านจริงๆ ด้านหลังของรถมีห้องนอนแบบเตียง queen size พร้อมที่นอน memory foam ผ้าม่านกันแสงหน้าต่างบานใหญ่ที่เปิดรับแสงธรรมชาติได้ดีเยี่ยม ห้องน้ำภายในรถออกแบบให้กว้างขวางกว่ารถบ้านทั่วไป มีทั้งโถสุขภัณฑ์แบบชักโครกฝักบัวแยกโซนเปียกแห้งอ่างล้างหน้า และเครื่องทำน้ำอุ่นแบบไฟฟ้าอีกจุดเด่นคือระบบปรับอากาศภายในรถสามารถแยกควบคุมอุณหภูมิได้หลายโซน และมีระบบฟอกอากาศแบบ HEPA Filter สำหรับผู้แพ้ง่าย ด้านเทคโนโลยี BMW Motorhome 2025 จัดเต็มไม่แพ้รถซีดานหรือ SUV หรือมีหน้าจอควบคุมส่วนกลางแบบสัมผัสขนาด 14.9 นิ้วพร้อมระบบปฏิบัติการ BMW iDrive รุ่นล่าสุดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบสั่งงานด้วยเสียง AI ที่เข้าใจคำสั่งภาษาอังกฤษและเยอรมันได้แม่นยำ รวมถึงกล้องรอบคันแบบ 360 องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ระบบความปลอดภัยก็เป็นจุดแข็งของรถรุ่นนี้ มาพร้อมระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา และระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติในบางสภาวะ เช่นขับทางตรงบนทางด่วนหรือการจราจรติดขัด สำหรับราคาของ BMW Motorhome 2025 ในตลาดยุโรปเริ่มต้นที่ประมาณ 10 ล้านบาทไทย แต่หากรวมออปชั่นตกแต่งภายในและอุปกรณ์เสริมพิเศษ ราคาสามารถพุ่งขึ้นไปถึง 15 ล้านบาทเลยทีเดียวแน่นอนว่าราคานี้อาจดูสูงแต่เมื่อพิจารณาจากความสะดวกสบาย เทคโนโลยีและคุณภาพระดับ BMW ก็ถือว่าคุ้มค่าโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางไกลหรือท่องเที่ยวแบบแคมปิ้ง สรุปแล้ว BMW Motorhome 2025 เป็นรถบ้านที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานแบบครอบครัว ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยในสไตล์ BMW อย่างแท้จริงเหมาะกับผู้ที่ต้องการประสบการณ์การเดินทางที่ไม่เหมือนใคร และยังคงความหรูหราแบบพรีเมียม หากคุณกำลังมองหารถบ้านที่ครบครันทั้งฟังก์ชันและดีไซน์ BMW Motorhome คันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม หากคุณชอบวิดีโอแนวรีวิวรถแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Sa Car Review เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆจากทั่วโลก และอย่าลืมกดไลค์แชร์และคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในรีวิวถัดไป